อ้าวกราบสวีดัสกับสวัสดีครับผม อ่ามันนี่เนาะสาวสำน้อย จะมาอ่อมน้องเมียเอาไม่ใช่ไม่ใช่อ่อมน้องเอาไม่ใช่น้องดิ อ่อมงัวครับผมอ่อมอ่อมงัวอ่อมงัวอ่อมควายครับผมนี่อ่อมควายผมควายนี่ครับนี่นี่ สับซาบจุกบาทจุกโบกนะนั่นนะครับนี่เห็นไหมบ่ ไปเห็นกันทำทายเห็นหลุดเนาะผู้สาวสำน้อยนะครับเนาะ ต้องมาขันแรกมันต้องแก้เนาะแก้เนาะ จึงโบกครับโบกไงสุราสี่สิบดีกรีครับตอนตอนนี้ผมเอามาแค่ยี่สิบดีกรีอีกยี่สิบดีกรีผมฝากไว้ผมอยากผมเมาดื้อ อะจึกครับผม นี่ครับผม โอ้ยเข้าเข้าเขียงครับผมเข้าเขียงเข้าเขียง น่าจะใต้ไปบวกเนาะ ขออนุญาตครับขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาต เป็นโรคสวยนะครับผม แก่เพราะเป็นกระแสนะครับเนาะ จึงโบกยังไง สิบ่เมาสิกินข้าวได้เนาะบัดนี้ อ่ามาครับอ้าวระยองเอาไม่ใช่เอาสระบุรีเอาไม่ใช่เอาชนก็เอาถูกแล้วนี่ครับผม จะบวกนี้เนาะ โอ้เนาะ แดดร้อนครับโอ้ แก่เราตอนแดดร้อนๆนี่ละมันจะเต็มครับเนาะ เป็นวินมองๆจังน้อยเหรอนี่ครับให้เงี้ยหนูต่อไปทำงานต่อไป ขาดไปได้ครับผม <laughs> โอ้ยอยากอายเขินกับเขินอ่ะไม่เพื่อเป็นการเสียนาฬิกาว่าไม่เสียเวลาครับผม ลุยครับผม เดี๋ยวขอพันขีดตะแหลกยังไงยังเทนะกิบแจ๊กกิบเก๋นะครับเนาะ คือคือสิทำไทยหมอกผมมันคือบ่เฮ้ยบ่คือดอกบ่คือดอกคือยังไงเนาะเคยได้กินบ่ อ้าวจักบัวครับเนาะ อืม น้ำตาจะไหลครับผม วาบครับ